สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะอยู่สำนักงานใหญ่นะคะทำงานที่ฝ่ายขายการท่องเที่ยว แต่วันนี้เรามาพบกันในส่วนของการออกบูธนะคะ ที่ศูนย์สิริกิติ์ค่ะ ในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับฟาร์มโชคชัยแคมป์นะคะ บรรยากาศในฟาร์มโชคชัยแคมป์นะคะ ก็จะมีตรงนี้จะเป็นบรรยากาศในส่วนของที่พักนะคะ ห้องพักนะคะ รูปแบบห้องพัก ก็จะตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ ของเราจะเป็น Open Open Air นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ถัดไปนะคะ เป็นกิจกรรมเดินขึ้นเขาน้อยตอนเช้านะคะ แล้วก็จะเป็นการรับประทานอาหารนะคะ ก็จะเป็น picnic basket นะคะ รับประทานท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็ หุบเขานะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของเรานะคะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ในงานนี้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียว พบกันได้นะคะ หนึ่งถึงสี่ มีนานี้นะคะ สวัสดีค่ะ